วันนี้ 14 เมษายนผ่านวันสงกรานต์มาเมื่อวานนี้ ราศีย้ายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
13 14 นะ
อืม
ครับย้ายราศีกันมาแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันควบรวมกับตั้งแต่เมื่อวานนะ
ค่ะ
วันมหาสงกรานต์กับวันผู้สูงอายุ วันนี้ก็ยังเป็นวันผู้สูงอายุอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันครอบครัวด้วย ก็คือทั้งผู้สูงอายุลูกหลาน
ครับ มีรูปผู้เฒ่าผู้แก่ขึ้นมาบ้างไหมเนี่ยมีนะประกอบขึ้นมาหน่อยนะ
ทุกเพศทุกวัยเลยเนาะพี่หนอมมารวมกันนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันคุณผู้ชมอยู่ทางหน้าจอช่อง 2 NBT2HD แล้วก็
ครับ
Facebook Live อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ พิมพ์เข้ามาทักทายกันได้กิจกรรมวันนี้ทำอะไรร่วมกัน
ครับ
และที่สำคัญแบบ New Normal นะคะ วิถีใหม่นะ
ก็เป็นปี ที่ 3 แล้วนะที่เราอยู่กับโควิด -19 มานะ แต่ว่าปีนี้ก็น่าจะดีขึ้นตามลำดับนะดีตามสมควรนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าลูกหลานก็ได้เดินทางไป หาผู้เฒ่าผู้แก่คุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยเพิ่งเจอกันในรอบ 2 ปี
ค่ะ
บางคนในรอบ 3 ปีเพิ่งเจอกันเนี่ยเพิ่งได้สาดน้ำเพิ่งได้สัมผัสเพิ่งได้กอดกันนะครับ
อืม
เพราะว่าเราต้องอยู่กับโรคโควิด -19 แล้วก็โรคนี้เนี่ยมันฆ่าชีวิตผู้สูงอายุไปเยอะมากเลยนะน้องจิมมี่
ใช่ค่ะ แล้วก็
ทุกๆวันที่เสียชีวิตนี่ล้วนแล้วแต่ส่วนใหญ่เป็น
ผู้สูงอายุ
เสียส่วนใหญ่เลยนะ
ถูกต้องค่ะข้อมูลที่รายงาน
นี่มันจะล้างผู้สูงอายุเลยเหรอ โรคนี้
ก็ผู้สูงอายุมีปัจจัยหลายอย่างค่ะพี่ถนอมส่วนใหญ่พอสูงอายุมาก็จะมีโรคต่างๆตามมา
ครับ
แน่นอนว่าโรคเรื้อรังต่างๆโรคความดันเบาหวานพอเป็นกลุ่มนี้ล่ะค่ะที่คุณหมอเน้นย้ำทางกระทรวงสาธารณสุขเน้นย้ำก็คือพอกลุ่มนี้สัมผัสเชื้อหรือว่าติดเชื้อ
ครับ
เขาจะมีอาการรุนแรงกว่าคนทั่วไปก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวเลขของผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยเรื้อรังเนี่ยเสียชีวิตเยอะขึ้น
เรา เปลี่ยนเป้าหมายการพัฒนาประเทศดีไหม
ดีนะพี่หนอมยังไงคะ
เพราะว่าตอนนี้เป้าหมายการพัฒนาประเทศเนี่ยอันนี้เราคุยกันนะคุยกันลองคิดแลกเปลี่ยนไปมั่วๆไปเลยนะแต่ว่าผมคิดว่าแต่ว่ามันก็ต้องทำให้เรากลับมาคิดทบทวนว่า
แลกเปลี่ยนกัน
เป้าหมายปลายทางของการพัฒนาประเทศเนี่ยเราต้องการจะเพิ่มผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ ที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
GDP นะให้เศรษฐกิจมันเติบโตไปเรื่อยๆนะครับบ้านเมืองก็ใหญ่โตเจริญ
อืม
นะครับมีตึกราบ้างช่องถนนหนทางอะไรต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับก็พัฒนาซึ่งทิศทางการพัฒนาประเทศมันก็เราก็เห็นในโลกนี้อยู่แล้วนะว่าสหรัฐอเมริกาเขาเป็นอย่างไรยุโรปเขาเป็นยังไงหรือแม้กระทั่งทางเอเชียของเราไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้เป็นญี่ปุ่นเป็นสิงคโปร์เนี่ยหรือมาเลเซียใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
เราก็จะเห็นว่ามีการพัฒนาแล้วก็สร้างบ้านสร้างเมืองใหญ่โตโอโถง แต่ถามว่าบ้านเมืองที่มันใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยมันใช่ความสุขที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติไหม
เป็นคำถามเนาะตั้งคำถามไว้ประเด็นนี้คุณผู้ชมใช่ไหม
มันใช่ความสุขที่แท้จริงไหมอ่ะ
มันตอบโจทย์หรือเปล่า อืม
เพราะว่ายิ่งพัฒนายิ่งพัฒนาเนี่ยเรายิ่งมีโรคอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายเนาะ
มันก็วิวัฒนาการตามนะคะเทคโนโลยี
ใช่ แล้วก็ไอ้โรคที่มันเป็นประจำตัวเราตอนนี้เรากลัวโควิดกันแต่เราไม่กลัวโรคประจำตัว ไอ้โรคประจำไอ้โควิดมาแล้วมันก็รักษาหายได้นะแต่โรคประจำตัวนี้มันไม่หายนะ
ค่ะ มันยังอยู่ยังต้องทานยายังต้องไปหาหมออยู
เบาหวานเงี้ย ความดันอย่างเนี้ย
่ ค่ะ
ใช่ไหม
ต้องกินยาคุมอยู่
หัวใจอย่างเนี้ยครับโอ้นี่ยิ่งวันผู้สูงอายุเนี่ย พ่อพ่อแม่แม่อยู่หน้าจอเนี่ยมีโรคอะไรกันบ้างฮะ
พิมพ์มาหน่อยนะคะ <chuckles>
<laughs> มีโรคอะไรกันอยู่บ้างเนี่ยในตัวน่ะความดันมีเปล่าแม่
เออ
เบาหวาน
อืม
ไขมันหัวใจหัวใจโตหัวใจตีบ
อ่า
หัวใจตันหัวใจหล่อ
ค่ะ <chuckles> หัวใจหล่อนี่ได้นะ
มีไหม
<chuckles>
ก็เรามีโรคอ่ะ เรามีโรคประจำตัว
ค่ะ
เราจึงได้เห็น ประชาชนชาวบ้านเนี่ยไปกันที่โรงพยาบาลจังหวัดนะไปไหนไปทำอะไรไปตรวจตาม3 เดือนไปที
ก็ ตาม ตามรอบตามนัด
ตามรอบตามนัด
อืม
ไปทีไปโรคอะไรก็โรคประจำตัวนั่นแหละ เห็นไหม แล้วเราก็เห็นผู้เฒ่าผู้แก่บางทีอยู่แถวๆบ้านนะผู้เฒ่าผู้แก่คนนี้ไม่เคยไปหาหมอเลย
ค่ะ เพราะอะไรอะ
ยายเนี่ยตาเนี่ยไม่เคยไปหาหมอเลย
ทำไมคะ
เขาแข็งแรงอะ
ไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปเจอคุณหมอพยาบาลอยู่บ้าน
แต่คนหนึ่งไปตามหมอนัดทุก3 เดือนเนี่ยเผลอๆฉุกเฉินก็ต้องมากันกลางดึกกลางค่ำกลางคืนวี่หวอวี่หวอวี่หวอมาเลย
อืม ฉุกเฉินเลยเออ
มาฉุกเฉินมาอีกแล้วอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่บางคนเขาแข็งแรงสุขภาพดี
อืม
ไม่ต้องไปหาหมอหมอที่กลับมาหาแก ว่าทำยังไงถึงแข็งแรงอย่างนี้
มาถามใช่ไหม บางหน่วยงานมามอบให้มามอบเรื่องของผู้สูงอายุอายุยืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับใช่ อันนี้ผมจึงกลับมาตั้งคำถามกับน้องมี่เมื่อสักครู่นี้เอ๊ะเราต้องกลับมาทบทวนเรื่องเป้าหมายการพัฒนาประเทศไหมอะ
อืม
ว่าระหว่างที่เราจะให้เศรษฐกิจมันเติบโตเพิ่มความมั่งคั่งแต่คนไม่มีความสุข
ค่ะ
เพราะที่สุดแล้วเนี่ยไอ้ความมั่งคั่งความสุขกับการมีเงินมันก็คือจะอยู่ในช่วงชีวิตของคนทำงานแล้วก็หลังการทำงานไม่ประมาณสักเอาว่าไม่เกิน60อะนะ60 70อะนะ
อืม ค่ะหลังเกษียณ
แต่พอหลังจากนั้นมาปั๊บเนี่ยไอ้เงินที่มีกับสุขภาพที่แย่เนี่ยนะเงินที่มีกับสุขภาพที่แย่เนี่ยเงินมันช่วยรักษาอะไรไม่ได้เลย
อืม
นะครับก็ได้แค่เพียงใช้เงินเนี่ยซื้อยา ซื้อบริการทางการแพทย์มาดูแลไปเรื่อยๆทุกวี่ทุกวันไปแต่ถ้าเราเปลี่ยนข้างนะครับว่าต่อไปนี้เนี่ย
ค่ะ
เราต้องเริ่มต้นจากการสร้างสุขภาพ
อืม
สร้างสุขภาพทำให้เป็นคนที่มีสุขภาพดี
ค่ะ
คนที่สุขภาพดีอยู่ในบ้านหลังเล็กๆมีความสุขไหม
มีความสุขสิพี่หนอมไม่ต้องไปหาหมอ
คนที่มีบ้านหลังใหญ่โตโอโถงเป็นตึกอยู่โอ้โหคอนโดมิเนียม นะครับห้องหนึ่ง20-30 ล้าน200 กว่าล้านก็มีนะ
ใช่ค่ะ
คอนโดเนี่ยห้องหนึ่งนะใหญ่ๆนะหนึ่งเทพนะ
แต่งแบบหรูหรา built-in โอ
โอ้โหหรูหราเลย
้
มีคนนอนอยู่ในคอนโดนั้น2 คน ติดเตียงทั้งคู่
อืม แล้วมีคนมาดูแลที่เป็นจ้างมา
มีต่างด้าวคอยดูแลอยู่มีความสุขไหม
อืม ไม่ค่ะพี่ถนอมอืม
ไม่มีเลยนะ ไม่อยากจะขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์เลยสภาพแบบนี้อยากจะลงทางหน้าต่างอะ จริงไหม มันไม่มีความสุขอะ
ค่ะ
ไม่มีความสุขฮะวันนี้เราแก่แล้วเฒ่าแล้วเรามีอายุมากแล้วตั้งหลักอาจจะไม่ทันนะแต่ว่าคนหนุ่มคนสาวต่อไปนี้เนี่ย วันนี้ต้องกลับมาเพราะยิ่งคนหนุ่มคนสาวเนี่ยนี้ไม่มีลูก ใช่ไหมไม่มีลูกนะ
ใช่ค่ะ เด็กเกิดใหม่เนี่ยลดลงค่ะปี 2564 เนี่ยเฉลี่ยก็คือ 5.5 แสนคนนะ
หรือมีลูกก็คิดว่าอย่าคิดว่าลูกจะดูแลรักษานะ บางคนบอกว่ามีลูกไว้ว่าพึ่งลูกนะครับก็รีบโอนที่บ้านที่ดินให้กับลูกไปนะครับ
อืม ค่ะ
พอลูกได้โฉนดที่ดินไปเรียบร้อยแล้วปั๊บแกก็เขาก็ไม่ว่างมาดูแลแล้วนะเขาก็ไปแล้วนะ
อืม มีครอบครัวแล้วอะไรแล้วภาระอื่น
มีคุณยายท่านหนึ่งที่สุพรรณบุรีก็บอกว่าเนี่ยฉันให้เขาไปแล้วแล้วคุณน้อมฉันให้เขาไปแล้ว
โอนให้หมด
พอได้ไปแล้วเนี่ยไม่มาเลยนะแม่บอกว่าพาแม่ไปห้าหม้อหน่อยบอกมันไม่ว่างมันไม่ว่างพาแม่ไปห้าหม้อนะ
อืมเหมือนไม่สนใจแม่น่ะ
อะไรทำไมเขาไม่เขาบอกเขาไม่ว่าง
เขาติดงาน
ฉันจะเอาที่ดินคืนได้ไหมเนี่ย
ได้ไหมคุณหนอม
ได้แต่ว่ายากนะ <laughs> เห็นไหม
คุณป้าโทรเข้ามา
เพราะงั้นมีลูกก็ใช่ว่าลูกจะดูแลเราได้ใช่ไหม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาก็มีสังคมของเขามีงานของเขามีอะไรเงี้ยแล้วเราจะอยู่ยังไงทีนี้ผู้เฒ่าผู้แก่
อืม ค่ะ
อยากให้เป็นผู้แก่ที่ผู้เฒ่าผู้สูงอายุที่มีความสุขนะอยากให้มีความสุขเพราะว่าตอนนี้ประชากรโลกเนี่ยมีครับ
อืม
ประชากรโลกตอนนี้นี่มีอยู่ประมาณ 7,300 ล้านคน
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าในปี 2573 เนี่ยนี่ปีนี้เท่าไหร่
ปีนี้65 ค่ะ
65 66 67 68 69 70 71 72 73อีก8ปีข้างหน้าเนี่ย ประชากรโลกเนี่ยนะ จะมีผู้สูงอายุถึง 1,400 ล้านคน คน 60 ปีขึ้นไปเนี่ย
1,400 ล้านคน
1,400 ล้านนะ
สูงมากเลยนะคะ
ได้ 8ปีข้างหน้าเนี่ยนะ
ค่ะ
คน 7,000 เอาบอกว่าอีก8ปีข้างหน้าเนี่ยคนก็ประมาณสัก 7,300 ก็ไม่เกิน 8,000 ล้าน
อืม
8,000 ล้านมีคนแก่เสีย 1,400 อ่ะ
โห
อันนี้มันจะกลายเป็นโอ้โหคนนะเนี่ยตัวเลขของโลกก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วคนไทยเราตอนนี้ก็ประมาณ70 ล้านนี่ผมดูตัวเลขมาล่าสุดนะ
ค่ะ
ตัวเลขล่าสุดจาก Worldometer เนี่ยที่เขารายงานตัวเลขประชากรโลกประเทศต่างๆเนี่ย ประเทศไทยมีประชากรอยู่ตอนนี้70ล้าน1 70ล้าน1แสน นะครับ70ล้าน1แสน8,500 กว่าคน
ค่ะ
นี่คนไทยนะ
ประชากรไทย
แล้วเรามีผู้สูงอายุอยู่ที่ประมาณ12ล้านคนนะผู้เฒ่าผู้แก่นะ12ล้านคน
อืม
ตอนนี้
ค่ะ
12ล้านคนเนี่ย พิการเสียเท่าไหร่ ติดเตียงเสียอีกเท่าไหร่ ยากจนที่ไม่มีที่พึ่งอีกเท่าไหร่
ค่ะ
ทำยังไงให้คนเฒ่าคนแก่มีระบบสวัสดิการดูแล ให้มากขึ้น ทำไงล่ะน้องจิมมี่ตอนนี้คนสูงอายุนี่เขามีสวัสดิการอะไรบ้างไหม
อืม มีสวัสดิการเยอะเลยค่ะถ้าพูดเป็นภาพรวมอย่างแรกก็คือเบี้ยผู้สูงอายุ
ไม่อย่างชีพเดือนละ600 700 800 1,000เนี่ยนะ
ค่ะการเข้าถึงเรื่องของสิทธิการรักษาพยาบาล
ครับ
ทั้งปฐมภูมิทั้งทุติยภูมิต่างๆนะคะการไปเที่ยวอะไรต่างๆได้รับการอำนวยความสะดวกเรื่องของการส่งเสริมอาชีพอยากไปเรียนรู้อาชีพใช่ไหมไปฝึกอาชีพได้เสริมตรงนี้ให้เรื่องของการถ่ายทอดเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอย่างนี้ก็มีค่ะแล้วที่สำคัญเรื่องของกองทุนพี่ถนอม
ครับ ครับ
กองทุนสำหรับผู้สูงอายุ
แต่มันไม่พอครับแต่มันไม่พอมันไม่ทำให้ผู้สูงอายุมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ฟังแล้วไม่พอใช่ไหม เพราะว่าอันนี้มันมีอยู่แล้ว มันมีมานานแล้วแต่พี่หนอมมองว่ามันยังไม่พอ
ไม่พอครับ
อืม
ไม่พอเนี่ย เราถ้าเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะปานกลางนี่อยู่ได้
ค่ะใช่ๆ
แต่บางทีก็อาจจะไม่มั่นคงด้วยนะ
อืม
ผู้สูงอายุเนี่ยบางทีมีเงินเก็บอยู่สักล้าน2 ล้านเนี่ย2 เท่า2แก่คนละล้านรวม2 คน2 ล้านหรือ2 คน4 ล้านคนละ2 ล้านเนี่ยนะ
ค่ะ
และถ้าเขาอยู่ถึง80ขึ้นเนี่ยนะ
อืม
บางทีมันอยู่ไม่ถึงเงินมันหมดนะ
ใช่บางที
ต้องบริหารเงินพวกนี้นะครับให้ดีว่าเงินเหล่านี้ควรจะบริหารยังไงและให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ไปจนกระทั่งถึง สุดท้ายของชีวิต
อืม
นะครับเพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่ก็ไม่มีบุตรมีหลานอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้ามีลูกหลาน ก็ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองไปนะผมว่าอันนี้ต้องวางแผน
อืม ค่ะ
นะครับไม่ต้องไปอยู่วางแผนอยู่บ้านคนชรานะ หรือไปอยู่บ้านพักผู้สูงอายุที่เป็นของเอกชน
อืมอันนั้น
ซึ่งเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นตามหมู่บ้านในเมืองต่างๆโดยเฉพาะในกรุงเทพนี่เยอะมากนะครับ
ค่ะ
ใครมีคุณพ่อคุณแม่ที่สูงอายุแล้วลูกหลานไม่มีเวลาไปดูแลนะแล้วก็รักหวงท่านนะแต่ว่าก็ไม่มีเวลาดูแลก็เอาท่านไปอยู่บ้านผู้สูงอายุที่คิดว่าเป็นเอกชน
ของ
แล้วคิดว่าดีกว่าบ้านพักคนชรา
เหมือนหรูขึ้นมาหน่อย
เหมือนดูดีเหมือนว่าไม่ได้ทอดทิ้งพ่อแม่เพราะว่าลูกต้องเสียเงินให้พ่อแม่ไปอยู่เดือนหนึ่ง
อืม ค่ะ
15,000 20,000น่ะ
ค่ะ
หรือ 30,000แล้วแต่ที่อ่ะนะ
อืม
พ่อแม่ก็ไปอยู่ที่เหล่านั้นถามว่าเขาอยากไปไหมไม่มีใครอยากไป ต่อให้อยู่บ้านโกโรโกโสขนาดไหนแล้วไปอยู่ในที่แบบนั้นที่ดีกว่าเยอะเขาก็ไม่อยากไป
อืม
จริงๆนะผมเห็นแล้วผมก็ ไปบ้านพวกนี้แล้วก็บอกลูกพาลูกไปด้วย
ค่ะ
ลูกเอ้ยเวลาพ่อแก่แล้วอย่าพาพ่อมาอยู่ในที่แบบนี้นะอย่าพาพ่อมานะให้พ่ออยู่บ้านนะลูกนะ
ให้เขาได้เรียนรู้ใช่ไหมพี่หนอมอืม
ให้เขารู้เลยว่าพ่อไม่อยากอยู่ที่แบบนี้นะเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
นี่ครับ บ้านผู้สูงอายุเนี่ยที่เป็นเอกชนเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงว่าของบ้านบางแคหรือของรัฐที่เขาจัดให้นะสงเคราะห์อันนั้นเขาไม่มีที่อยู่ถูกไหมเขาก็จะต้องมีคนพาไปอยู่ที่นั่นใช่ไหมแต่ที่คนที่มีลูกหลานและจะต้องไปอยู่บ้านผู้สูงอายุแบบนี้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันเป็นบ้านหลัง ใหญ่ขนาดไหนก็เล็ก ใหญ่ขนาดไหนก็เล็กเข้าใจปะ
เข้าใจค่ะพี่ถนอม
งงไหม
คือต่อให้มันจะดูใหญ่อลังการแค่ไหนแต่ความรู้สึกของคนที่เขาไปอยู่
มันจะมีคนเข้าไปอยู่หลายคนเพราะเก็บค่าหัวใช่ไหม
ใช่มัน อา
แล้วก็ไปใช้ชีวิตแล้วก็ซอยเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องนะ
จัดล็อกให้อืม
อยู่คนละเตียงสองเตียงห้องนี้ก็สองเตียงสามเตียงห้องนี้เตียงเดียวแล้วแต่นะ
ค่ะ
นอนกันอยู่พอถึงเวลาปั๊บตื่นเช้าปั๊บเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวคุณตาคุณยายนะทำธุระส่วนตัวออกมาเสร็จปั๊บก็มานั่งบนเตียงอีกนะ
อืม ค่ะ
นั่งรอเขาเตรียมกับข้าว
บางทีใครมียาเขาก็ให้ยาประจำตัวอะไรก็ดูแลอืม
ใช่ไหม แล้วก็มานั่งรอบนเตียงพอเขาเตรียมสำรับกับข้าวเสร็จปั๊บ
ค่ะ
นะครับก็ไปนั่งที่โต๊ะอาหาร
อืม
ก็กินอาหาร พอกินอาหารสักพักหนึ่งก็กินอาหารกินของหวานเสร็จปั๊บก็ ลุกขึ้นไปทำธุระห้องน้ำ
อืม
เสร็จปั๊บก็กลับไปแล้วก็ไปไหนทีนี้
ก็มาเตียง
ก็กลับมาเตียงอีก
ใช่ค่ะ
พอกลับมาเตียงนั่งอยู่บนเตียงจะนั่งนานจะนั่งได้นานไหมสุดท้ายก็ต้อง
ต้องนอน
นอน
อืม
พอนอนแล้วทีนี้ยังไงครับทีเนี้ย
ก็กิจวัตรมีแค่นั้น
ก็นอนรอจนกระทั่ง มื้ออาหารมื้อเที่ยง
ค่ะ
ถูกไหม
ไปอีกมื้อหนึ่ง
ก็ลุกจากเตียงไปโต๊ะอาหาร
อืม
โต๊ะอาหารเสร็จปั๊บก็เข้าห้องน้ำกลับมาก็ มันมาที่เตียงอีก
นั่งแล้วก็นอนอีกอืม
ก็มานอนอีก
อืม
บ่ายๆก็อาจจะเอาไปออกกำลังกายนิดหน่อยใช่ไหม
มีกิจกรรม ค่ะ
นะปั่นจักรยานบ้างอะไรบ้างนะออกกำลังกายนะอยู่ในห้องเล็กๆกันแหละ
ตามตารางที่เป็นโปรแกรม
ตามตารางเลยทำอย่างนี้ทุกวันนะ
อืม
พอเสร็จปั๊บก็กลับมาอาจจะอาบน้ำหรือไม่ก็แล้วแต่ แล้วก็ได้เวลาอาหารเย็น
อืม
เขากินอาหาร
ค่ะ
กินอาหารเสร็จปั๊บก็อาจจะนั่งอาหารย่อยสักนิดนึงนะครับหรือชวนเล่นไพ่ก็ให้คนแก่เล่นไพ่ฝึกสมองนะ
อืม ฮะ <chuckles> ค่ะค่ะ
ฝึกสมองนะครับพอเสร็จปั๊บก็กลับมาเตียงแล้วก็นอน
อืม สวดมนต์บ้างอะไรบ้างเนาะทำกิจวัตร
แล้วก็อยู่อย่างนี้ครับชีวิตของ สุดท้ายเนี่ยนะ คนสูงอายุที่ตอนแรกมาดีๆเนี่ยก็จะกลายเป็นคนติดเตียง
อืม
นะครับติดเตียงเส้นยึดหมดเลยนะคนพอได้ไม่ออกกำลังกายนะอย่าว่าแต่คนแก่นะคนเราคนหนุ่มเนี่ยก็เส้นยึดเส้น
ค่ะ อืม
โอ้โห มันอยู่ในสภาพแบบนี้จริงๆนะผมก็เลยอยากจะฝากวันผู้สูงอายุวันนี้ทุกคนคนเป็น คนที่กำลังจะแก่หรือคนที่แก่แล้วยังตั้งหลักได้ทันอยู่ตอนนี้นะครับทำให้ชีวิตมันต้อง แข็งแรงสุขภาพดีดูแลสุขภาพ
ค่ะ
นะครับเก็บเงินเก็บทองออมเอาไว้ นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตได้มีความสุขหาที่สักที่หนึ่งเนาะที่จะอยู่แล้วไปช่วงบั้นปลายชีวิตนะ
ใช่ค่ะ
ผมว่าถ้ามีตังค์สักนะผมว่าใครที่จะทำธุรกิจนะทำบ้านสวนผู้สูงอายุอะ
อืม
ไปอยู่ในสวนเลยไปอยู่ในป่าเลยอยู่เชิงเขาเลยอย่าอยู่ในเมืองนะและมันที่มันจะได้กว้างและทำเป็นชุมชนผู้สูงอายุขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
นะครับมีพยาบาลจ้างเขามาดูแลมีคนมาอยู่ใช้คนผู้สูงอายุช่วยกันดูแลกันอะไรกันเนี่ย
อืม
ผมว่าต้องปรับเปลี่ยนไม่งั้น ถ้าเราไปอยู่ในห้องแคบๆเล็กๆแล้วสุดท้ายก็ไม่พ้นติดเตียงพอติดเตียงก็คุณภาพชีวิตมันก็แย่
ค่ะ อืม
นะครับถ้าใครที่มีลูกหลานดีๆ ก็โชคดีไป แต่ว่าคนที่ลูกหลานดีๆมีเงินมีทองก็ใช่ว่าเขาจะมีเวลาดูเพราะเดี๋ยวนี้คนก็ไปทั่วโลกอ่ะ
อืมใช่ค่ะ
มี คนที่เขา เดี๋ยวนี้คนชอบไปต่างประเทศนะแล้วถ้ามีพ่อแม่แก่ๆเขาไปได้ปะ
ยากค่ะพี่ถนอมเรื่องการเดินทางอะไรอีกหลายๆอย่างสุขภาพเนี่ยสำคัญ
ยากครับ แล้วใครจะดูแลพ่อแม่เขาอ่ะ เขาก็ไปไม่ได้เขาก็จะไปก็ไม่ได้ก็อึดอัดเพื่อนไปไปไม่ได้
เออ อืม
อันนี้ผมเทียบจากคนที่ไม่มีคนแก่อยู่ที่บ้านนะแต่มีหมามีแมวที่บ้าน
ค่ะ
ทีนี้หมาแมวก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมเจ้าของไปต่างจังหวัดไปเที่ยวอยู่ต่างประเทศหลายวันเนี่ยนะ
บางอย่างต้องไปฝากเลี้ยง
หมาแมวทำไงอ่ะยุ่งเลยไหมยุ่ง เขาทำไงกับหมาแมวเขาเอาหมาแมวเนี่ยไปอยู่ที่ร้านไปท
มีร้านรับฝากใช่ค่ะโรงพยาบาลสัตว์
ี่โรงพยาบาลสัตว์ ไปฝากไว้คืนละ500นะ
เออหรือว่าคลินิกสัตว์ที่เขารับเลี้ยงเออค่ะ
เขารับฝากอ่ะแล้วก็ไป แต่ผู้สูงอายุเอาไปฝากที่นั่นได้ปะ
ไม่ได้พี่น้องมันคนละอย่างกันค่ะ
ใช่ไหม คนละอย่างกันบางทีหลายคนเอาไปฝากไว้ที่บ้านพักผู้สูงอายุของเอกชนไปฝากไว้ก็คือว่าไปอยู่ชั่วคราว
แม่พ่อไปอยู่นี่ก่อนนะผมไปธุระอืม
พ่อแม่ไปอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวลูกไปต่างจังหวัดลูกไปต่างประเทศ
ค่ะ
โอ้โหจิตใจพ่อแม่เหล่านี้เหี่ยวหดหดหู่
อืม
ต้องมาอยู่เพราะว่าสภาพผู้สูงอายุที่มาอยู่แต่ละนี่หิ้วถุงฉี่อยู่นี่เจาะคอโน่นนอนแบะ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 อยู่อ่ะ
อืม ฟอกไตก็มีเออ
อีกคนก็ดูดีๆหน่อยนะ
ค่ะ
มันความ มันไม่น่าดูอ่ะ
คืออยากจะบอกคุณผู้ชมว่าทุกคนเราเป็นผู้สูงอายุกันหมดอะต่อไปในอนาคตแต่มันขึ้นอยู่กับว่าสภาพที่เราจะเจอนะในอนาคตตอนนั้นจะเป็นยังไงพี่หนอมก็เลยจะทำให้เห็น
ครับ ถ้าเราไม่อยากเป็นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะเราก็ต้องทำวันนี้นะ
อืม
สร้างหลักประกันให้กับตัวเองในวันนี้ให้ได้ผมยังเชื่อว่าคนสูงอายุต่างจังหวัดถึงแม้ว่าจะฐานะความเป็นอยู่ไม่สู้ดีนะแต่มีครับ
ค่ะ อืม
มันได้สังคมช่วยกันดูแลเนาะ
ถูกต้องค่ะพี่หนอม
เพื่อนบ้านกันมีความโชคดีกว่าคนแก่ในเมืองเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ ข้างบ้านมียกตัวอย่างในคุ้มเขาเอิญเป็นคุ้มนะคะอยู่กันเป็นคุ้มอย่างเงี้ย
ครับ
เวลาลูกหลานกลับบ้านหรือว่าเวลาเขากลับมาทำงานผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะเดินไปถามข่าวกัน
ครับ
อันนี้ยกตัวอย่างก่อนโควิดนะคะ
เขาไปเยี่ยมเขาไปเยียนยาย่นั้นยังอยู่ไหมยังอยู่ก็ไปเยี่ยมไปเยียนเนาะ
ใช ไม่ใช่มีกินข้าวไปไม่ใช่แดงได้ยังกินไปวัดได้ยังมาหิวยังมาก็มาสู้กันกินมาให้กันกิน
ขนาดแกอยู่คนเดียวนะบางทีนะ
ใช่ค่ะ
ก็มีลูกหลานไปเยี่ยม
ค่ะ
ก็ยังพออยู่นี่ก็เรียกว่าใช้สังคมช่วยกันดูแล
ถูกต้อง
ต่อไปท้องถิ่นเนี่ยต้องช่วยดูแลสร้างสังคมผู้สูงอายุเนี่ยเป็นสังคมที่สามารถที่จะอยู่อย่างมีความสุขได้เพราะทุกคนต้องแก่ต้องเฒ่าสวัสดิการแห่งรัฐแน่นอนนะครับเบี้ยผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปก็มีเบี้ยสวัสดิการซึ่งมันไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
นี่หาเสียงกันว่าจะแจกเงินผู้สูงอายุคนละ 3,000 4,000 เนี่ย แจกกันใหญ่เลยอ่ะยังไม่ได้เป็นนี่แจกพอได้เป็นเลยผมเชื่อว่าแจกไม่ได้
ยายมี่ก็ถามนะพี่หนอมเขาแจกจริงใช่ไหม3,000อ้าวถามแล้ว
นี่หาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมนี่ก็แจกคนละ 3,000 เหมือนกันนะบอกโอ้ยคนในกรุงเทพในผู้สูงอายุเนี่ยประมาณสัก1 ล้านคนแล้วก็จะแจกเบี้ยผู้สูงอายุเฉพาะคนแก่ที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีสวัสดิการประมาณ
อ่า
500,000 คน
ค่ะ
500,000 คนเราแจกคนละ 3,000 5 35 ปีหนึ่งใช้เงิน 4,000 ละ 14,000 ล้านของกทมแจกได้ก็ถามเอาเงินมาจากไหนก็บอกแก้โกงสิไม่ให้เขาโกงก็จะได้เงินมาแจกเฮ้ย กทมมี
<laughs>
80,000 ล้านใช้เงินผู้สูงอายุแค่ 14,000 และที่เหลือมันจะพอทำอะไรไหม
อืม พัฒนาอย่างอื่นล่ะสวัสดิการอย่างอื่นล่ะ
แล้วผมจะบอกให้นะคนหาเสียงแบบนี้บอกเนี่ยกทมนี่จะทำนำร่องเลยไม่ต้องรอนโยบายรัฐบาลนะฉันจะจ่ายเลยเดือนละ
อืม
3,000 คนแก่เนี่ยนะเดือนละ 3,000 จ่ายเลยกรุงเทพมหานครเรานำร่อง
โอ้
ผมจะบอกให้เลยคนหาเสียงแบบนี้เนี่ยคนขอนแก่นคนร้อยเอ็ดบ้านมี่คนนครบ้านพี่คนเชียงใหม่ก็จะย้ายเข้าไปอยู่กรุงเทพหมดนะ
ย้ายเลยแหละต้นปีนี้
จริงไหม ย้ายเข้ามารับ 3,000 เนี่ยที่นโยบายผู้สมัครเขาประกาศเนี่ย
<laughs> ก็ใช่ไงมันดีไงพี่หนอมฟังอย่างนี้
แล้วแต่ตัวอยู่ต่างจังหวัดนะแต่ย้ายชื่อมาฝากไว้ที่นี่นะเพื่ออะไรเพื่อรับ
เออแต่ย้าย ค่ะ
3,000 ไง
อืม
นี่พูดไม่คิดเนี่ยเขาว่า จริงเปล่า
<laughs> ตัวเลขที่กะไว้ตอนแรกมันก็จะไม่ใช่แล้วนะ
มันก็จะไม่ใช่ทีเนี้ยนะอันนี้พูดไปเรื่อยผมว่ามันไม่สนุกหรอกครับถ้าคิดจะเป็นผู้บริหารประเทศหรือคิดผู้บริหารท้องถิ่นและคิดจะเอาเงินภาษีมาแจกเนี่ยใครก็เป็นได้
<laughs> ค่ะ อืม <laughs>
เนาะ
พี่หนอมก็ยังเป็นได้นะ
โอ้ยพี่ไม่เป็น
พี่หนอมจะให้กี่บาท <laughs>
คือพูดหาเสียงจะเอาเสียงชาวบ้านนะแต่ไม่ได้คิดถึงปัญหาที่จะตามมากับบ้านเมืองกับประเทศชาติเนี่ย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เราพูดกันว่าโอเคสังคมผู้สูงอายุนะวันนี้นะทำไงให้เป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ
อืม ค่ะ
ออกกำลังกายขนาดติดเตียงแล้วก็ต้อง ต้องยืดเส้นยืดสายให้ได้นะ
คุณหมอพรเทพฝากมาบอกด้วยพี่หนอม วันผู้สูงอายุวันครอบครัว
ว่า
อยากให้ลูกหลานเนี่ยช่วยแนะนำผู้สูงอายุคุณเฒ่าคนแก่อยู่บ้านออกกำลังกาย เดินขึ้นมาตื่นนอนขึ้นมารอบเตียงเนี่ยออกกำลังกายเลย อย่างน้อยเดินรอบเตียง
จับขอบเตียงไปนะ
ใช่ค่ะ
เดินไปนะจากหัวเตียงมาท้ายเตียงนะเดินเดินเดินนะรอบไปรอบมาเนี่ยนะ
ค่ะ ลูกหลานกลับบ้านไป เอ้าคุณตาคุณยายมีท่านี้มาฝากก็พาออกกำลังกายเดิน
หวังว่าสักวันหนึ่งจะลุกจากเตียงไปเดินอยู่ข้างนั่งข้างบ้านได้
อืม ใช่ค่ะ
จะไม่ได้ไปกลายเป็นคนติดเตียงถาวรเนาะ
อืม